ร้านยาใจดีแจกยาฟรีให้ชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วม หลังจากเขื่อนตลาดเมืองใหม่เทศบาลนครยะลา ยังคงมีน้ำขังสูงประมาณ หนึ่ง เมตรถึง หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะคะ รถเล็กไม่สามารถสัญจรไปมาได้ ยังมีร้านยาเล็กๆที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วม ก็ยังใจดีมีน้ำใจแจกจ่ายยาให้กับชาวบ้าน และผู้ที่เดินทางสัญจรไปมา โดยไม่คิดมูลค่า นายริซานสะอาเจ้าของร้านยาใจดี ซาฟาฟาร์มาซีเปิดเผยว่าในร้านนะคะไม่ได้รับผลกระทบเสียหายมากนัก เพราะเตรียมตัวฟังประกาศแจ้งเตือนล่วงหน้า หน่วยงานของรัฐได้เข้ามาแจกจ่ายของบ้างแล้ว ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้ทางรัฐมีการเยียวยาค่ะ จึงจะถึงจะไม่มีผลกระทบมากมายนักนะคะ แต่ก็กระทบกับการค้าขาย และอยากให้ทางเทศบาลแก้ไขปัญหาน้ำขังให้เร็วยิ่งขึ้น ในส่วนของการแจกจ่ายยาก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านต้องการยาสามัญประจำบ้าน โดยเฉพาะยาฆ่าเชื้อรา น้ำกัดเท้า คนยะลาด้วยกันได้รับผลกระทบเหมือนกัน ก็ควรที่จะต้องช่วยเหลือกันเท่าที่ช่วย